สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สมหวัง เงินทองไหลมาเทมา อะไรมาก
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ทุกอย่างที่ทุกคนขอไว้ให้สมปรารถนานะคะ
ทุกอย่างที่หวังไว้ใช่ไหม ให้สมปรารถนา เนาะให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ทุกวันนี้ stay safe กันด้วยนะครับทุกคนใส่หน้ากากปิดแมสแล้วก็ social distance ด้วยนะครับมีอะไรอีกไหมคะ Happy New Year นะครับ เจอกันปีใหม่แล้ว ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดเลย
บ๊ายบายปิดหน่อยปิดสิ
ปิดสิเอ้า แย่งกันอีก เอ้า
ก้อย
ปิด บ๊ายบาย